Nutcha's Kitchen สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูของหวานคลายร้อนกันดีกว่า นั่นก็คือลูกตาลลอยแก้วนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็จะมีใบเตยนะคะ อันนี้เอาไว้ใส่น้ำเชื่อมให้มีความหอมสดชื่นนะคะ ลูกตาลค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะ ส่วนผสมครบแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เวลาเราได้ลูกตาลมาแล้วเนี่ย ให้เอาเข้าช่องฟรีซเลยนะคะ แล้วก็แช่ไว้เลย1คืนค่ะ พอครบ1คืนนะคะ เราก็จะเอามาละลายน้ำไว้นะคะ นี่ แช่ไว้ในน้ำอุณหภูมิห้องแบบนี้นะคะ เพราะว่าการที่เราเอาลูกตาลไปแช่ช่องฟรีซไว้จะช่วยทำให้เราปอกลูกตาลได้ง่ายขึ้นนะคะ แช่ไว้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวพอครบ 20 หรือ 30 นาทีให้ลูกตาลเนี่ยละลายน้ำแข็งออกแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ลูกตาลของเราก็ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปอกเปลือกกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ปอกง่ายมากเลยนะคะ นี่ นี่ เสร็จแล้วค่ะ1ลูกเอาไปพักไว้นะคะ ก็มาลูกนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อีก1ลูกค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปปอกลูกตาลให้เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ หลังจากที่เราปอกเปลือกลูกตาลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นำลูกตาลไปล้างค่ะ แล้วก็มาเริ่มหั่นกันได้เลยค่ะ เวลาหั่นนะคะ เราก็เอา นี่หั่นแบบนี้ก่อนนะ ครั้งแรกนะคะ แล้วก็บีบน้ำลูกตาลใส่ลงไปในกระมังนะคะ จากนั้นก็นำมาหั่นค่ะ แบบนี้นะคะ ต้องขอบคุณเทคนิคนี้จากช่องแม่ซีนะคะ นี่ค่ะ เราก็ตัดตรงหัวครั้งหนึ่งก่อนนะ แล้วก็บีบน้ำลูกตาลลงไปค่ะ จากนั้นก็นำมาหั่นตามปกตินะคะ ไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กมากนะคะ เดี๋ยวเราทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็หั่นลูกตาลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะเราจะมาตั้งน้ำให้เดือดก่อนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำของเราก็เดือดดีแล้วค่ะเราก็จะใส่ใบเตยลงไปเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วก็ต้มใบเตยนะคะจนกว่าเราจะได้กลิ่นหอมของใบเตยเนี่ยลอยออกมาจากหม้อนะคะแล้วเราถึงจะมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ตอนนี้ใบเตยของเราก็หอมดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็คนให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำตาลของเราก็ละลายดีแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเชื่อมเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้นะคะน้ำเชื่อมของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะเดี๋ยวเราจะเอาใบเตยออกมาเลยค่ะ นี่ตักออกมาเลย จากนั้นนะคะเราก็จะใส่เนื้อลูกตาลกับน้ำลูกตาลลงไปค่ะ คนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรารอลูกตาลเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอลูกตาลเดือดนะคะเขาก็จะเป็นฟองแบบนี้นะคะเราก็ต้องตักฟองออกให้หมดเลยค่ะ เพื่อที่จะทำให้น้ำเชื่อมของเราใสนะคะน่าทานนะ เราจะช้อนฟองไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำเชื่อมของเราเนี่ยใสกริบเลยนะ ค่อยๆต้มค่อยๆช้อนฟองออกมานะคะ อันนี้หลังจากที่เราช้อนฟองครั้งแรกไปแล้วนะคะ เขาก็จะมีฟองบางๆแบบนี้อีก เราก็ช้อนทิ้งอีกเลยนะคะ หลังจากที่เราช้อนฟองมาสักพักนะคะ ตอนนี้ลูกตาลของเราก็ได้ที่แล้วค่ะ แต่เราปิดเตาเลย เตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้ให้ลูกตาลเย็นสนิทนะคะ แล้วเราถึงจะมาตักเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูลูกตาลลอยแก้วของเรานะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ติดขัดตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตเมนูใหม่ๆจากช่อง Nutcha's Kitchen ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย